ในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ หลายๆคนนั้นเริ่มให้ความสนใจค่ะกับเรื่องราวของ Bitcoin จริงๆแล้วมันก็มีมาต่อเนื่องหลายปีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเริ่มมาเป็นจุดที่น่าสนใจก็คือถูกแฮ็กข้อมูลบ้าง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของมูลค่าของ Bitcoin นั้นแปรตามสภาวะอะไรอย่างไรเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ จากทางด้านของคุณปานตาฉัตรมาศค่ะ หัวหน้าส่วนฝ่ายวางแผนและให้คำปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคล จากธนาคารกสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 แหมพูดถึง Bitcoin นะคะก็เป็นข่าวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจในคอนเซปต์นะคะ อยากให้คุณปาตาอธิบายให้เราฟังค่ะว่าตัว Bitcoin นี่คืออะไรอะคะ
สำหรับ Bitcoin เองก็เรียกว่าเป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งแต่ว่าเป็นสกุลเงินทางดิจิทัล
ค่ะ
นะคะก็คือตรงนี้เองเนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า แล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เองเนี่ยที่มีกระแสเกิดขึ้นมาก็คือเนื่องจากถ้าไปย้อนดู
อืม
สอง วันที่ผ่านมาทางแบงก์ชาติก็มีการออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของตัว Bitcoin เข้ามานะคะ
ค่ะ
Bitcoin เองเนี่ยก็เรียกว่ามีการทั้งใช้ในเรื่องของการเก็งกำไรแล้วก็การที่จะเป็นเครื่องมือในการซื้อขายในการอของหรือว่าสินค้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เองสำหรับ Bitcoin เองเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมก็ค่อนข้างแพร่หลายนะคะก็ถ้าหากว่าไปมองกันในส่วนของตัว Bitcoin เองเนี่ยถ้าหากว่าเราเกิดอยากจะได้ Bitcoin หรือแลก Bitcoin ขึ้นมาก่อนอื่นเลยก็คือจะต้องมีการไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมที่เรียกว่า Bitcoin Wallet ขึ้นมาก่อนนะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์อ่าพอดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะต้องมีการไปสร้างบัญชีชื่อของเราหรือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่ใช้ชื่อว่า address นะคะแล้วก็ไปติดต่อกับเทรดเดอร์เพื่อที่จะบอกว่าฉันอยากที่จะซื้อขาย
ค่ะ
Bitcoin ละ
อืม
ซึ่งตอนนี้มีสกุลเงินหลายๆสกุลเงินที่สามารถที่จะแลกเป็นตัว Bitcoin ได้
ค่ะ
อย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์เงินยูโรเงินเยนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งบาทไทยก็
อืม
ค่ะ
สามารถที่จะแลกได้ละค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปซื้อไอ้เจ้าตัวกระเป๋าเงิน คือมีกระเป๋าเงินเป็นของเราก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยได้ ทีนี้เวลาที่เราจะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันคงต้องดูเรื่องของความนิยมด้วย ความนิยมในตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เองนะคะเรียกว่าร้านค้าบางร้านทางอินเทอร์เน็ตก็รับ
อืม
Bitcoin กันแล้ว
ค่ะ
อืม
ในต่างประเทศเองนะคะ
ค่ะ
อย่างว่าจะไปซื้อหนังสือซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการพวกพวกเกมออนไลน์เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการรับ Bitcoin
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เองค่ะเรื่องของการเก็งกำไรนะคะใน Bitcoin เองเนี่ยก็เรียกว่ามีการเก็งกำไรค่อนข้างเยอะธุรกรรมในปีนี้เองนะคะต่อวันเฉลี่ยก็ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ธุรกรรม ก็ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
อ๋อ
ก็ไม่น้อย
อืม
ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
เลย ใช่
แต่มันก็คือเป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งแหละนะคะ ที่เขาก็ใช้สำหรับในโลกของออนไลน์ แบบนี้มันจะมีการเคลื่อนไหวเหมือนอัตราแลกเปลี่ยนในสกุลเงินที่เราใช้กันจริงๆด้วยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วอาจจะเรียกว่าคอนเซปต์คล้ายคลึงกันนะคะเพราะว่าต้องดูเรื่องของความต้องการซื้อความต้องการขายด้วย
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปมองกันก่อนว่าต้นตอของ
ค่ะ
Bitcoin เนี่ยมาจากอะไรบ้าง ก็คือ Bitcoin เองอะค่ะเขาก็จะสร้างมาจากตัวโปรแกรมหรือว่าทางสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ แรกเริ่มเลยเนี่ย Bitcoin หนึ่งก็คือสร้างขึ้นมาค่อนข้างง่าย แล้วก็ทำให้มูลค่า Bitcoin ยังไม่สูง แต่ตอนนี้การที่จะสร้างหนึ่ง
ค่ะ
Bitcoin ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ายากขึ้น
อืม
ทำให้ปริมาณ Bitcoin ในตลาดเนี่ยก็เรียกว่ามีจำกัด
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันค่ะในเรื่องของความต้องการที่จะเก็งกำไร Bitcoin เองก็เรียกว่าสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไปดูกราฟค่ะในส่วนของตัวราคา Bitcoin นะคะในช่วงที่ผ่านมาในช่วงปี สองพันเก้า เนี่ยถ้าไปดูแรกเริ่มเลยนะคะ Bitcoin เองเนี่ยหนึ่ง Bitcoin ก็คือจะไม่ถึงหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ใน
อืม
ค่ะ
ปีที่แล้วเองถ้าไปดูช่วงธันวาคม
ค่ะ
ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นมาสูงเกินกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
ก้าวกระโดดเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็แต่ว่าณตอนนี้ก็คือซื้อขายกันที่ประมาณ
อืม
หกร้อย เหรียญ
โอ้โฮ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเหวี่ยงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเวลาที่มูลค่าปรับตัวเพิ่มสูงๆแบบนี้เนี่ย คนที่เป็นเจ้าของ Bitcoin รวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องพอพอรวยแล้ว มูลค่ากลับลดลงไปอีก ตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นความเสี่ยงหนึ่ง แล้วก็มันมีความเสี่ยงอื่นๆที่เพิ่มตามมาอะไรอีกบ้างอะคะ
ก็นอกจากเรื่องความเสี่ยงราคาเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องว่า Bitcoin เนี่ยทางอย่างแบงก์ชาติเราก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าเป็นสกุลเงิน
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีเหตุแบบว่าฉ้อโกงหรือว่าคดีความขึ้นมาเนี่ยก็คือยังไม่มีกฎหมายเข้ามารองรับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องแบบว่ารับความเสี่ยงตรงนี้กันเองด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าในแง่ของว่าเรื่องของการโจรกรรมข้อมูล อย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าเกิดเหตุโจรกรรมข้อมูลเนี่ยอย่างล่าสุดก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นมีผู้บริษัท
ค่ะ
Bitcoin ขนาดใหญ่ชื่อว่าเมาส์ก๊อกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้ขอยื่นล้มละลายกับทางญี่ปุ่นเพราะว่าเขาถูกโจรกรรมหรือว่าแฮกข้อมูล
อืม ค่ะ
มูลค่าความเสียหายตรงนี้เองเนี่ยนะคะก็เรียกว่าสูงมากเลยทีเดียวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ
อืม
คนที่กระทบไม่ใช่แค่บริษัท
อืม
ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือผู้ลงทุน Bitcoin ด้วย
อ่า ก็
โอ้โฮ
นะคะ
เหมือนกับว่าถ้าเรามีส่วนร่วมตรงนั้น เงินเราก็สูญไปด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยตรงนี้เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง ซึ่งใครที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะเข้าไปเทรด หรือว่าเล่นตัว
อืม
Bitcoin ตรงนี้ไหม ก็ยังไม่อยากแนะนำนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่แบงก์ชาติของบ้านเราเจ้าเดียว แบงก์ชาติของประเทศอื่นๆ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเข้ามาเตือนเกี่ยวกับการเทรดตรงนี้แล้วล่ะค่ะ
อื้อฮือ
อืม
นะคะ มีประเด็นไหนอีกด้วยไหมคะที่จะทำให้ผู้ที่อาจจะใช้สกุลเงินตรงนี้อยู่อะนะคะ แล้วก็ให้เขามีความระมัดระวังมากขึ้น
ก็คงอาจจะต้องเผื่อใจรับเรื่องของความเสี่ยงกันไว้นิดนึงนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่อยากว่าให้เห็นว่าเอ้ยราคาเคยขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้วราคาจะกลับขึ้นไปใหม่
อืม
เพราะว่าตรงนี้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแฮ็กข้อมูลหรือว่าพวกระบบอ่าความต้องการซื้อขายเก็งกำไรตรงนี้มันจะค่อนข้างคาดเดาได้ยาก
ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเทรดหุ้นเทรดทองคำยังมีเรื่องของราคาพื้นฐานเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
support รองรับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Bitcoin เองเนี่ยเรียกว่าเป็นการเก็งกำไรล้วนๆเลย
โอ้โฮ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าแต่ละเจ้าแต่ละที่เนี่ยเขามีวิธีการสร้างมูลค่าของเขาแตกต่างกันไปด้วยนะคะทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีราคาที่แตกต่างกันไป
อืม
อยากจะให้คุณปานตาเนี่ยช่วยอธิบายซะหน่อยเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปซื้อแอปเกม มันอาจจะดูถูกเกินไป ถ้าหากว่ามองจากมูลค่าสินค้าใหญ่ๆล่ะคะว่าเราใช้ Bitcoin เนี่ยซื้อสินค้าอะไรได้บ้างนะคะ
ก็เท่าที่เคยไปหาข้อมูลมานะคะมีถึงรถแบบซุปเปอร์คาร์
อืมค่ะ โอ้โฮ
ก็มีเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
อันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องแบบรับความเสี่ยงกันนิดนึงทั้งฝั่งผู้ซื้อผู้ขาย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็อันนี้คือเป็นสินค้าที่เรียกว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวที่มีการใช้ Bitcoin ในการไปซื้อด้วย
อ๋อ
อืม
อืม
คือคือไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ที่เสมือนจริง คือเหมือนในเกมออนไลน์แบบนี้แล้ว ก็คือในชีวิตประจำวันก็มีจริง ๆ แล้วก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงด้วย
ก็เรียกว่าถ้าหากว่าไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตเองเนี้ยเราอาจจะเจอร้านที่เป็นแบบร้านซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่เขารับตัวบิตคอยน์ตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ ก็มีหลายขนาด หลายประเภทสินค้าที่ใช้ในสกุลเงินแบบนี้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ คือก็ไม่ใช่แค่ในวงการแบบอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวคือสินค้า
อืม ค่ะ
ค่ะ
จริงๆที่เราจับต้องได้
อืม
อา
ก็มีการใช้
เออ
Bitcoin เข้ามาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะที่หลายๆคนนั้นต้องให้ความสำคัญนะเพราะว่า
อืม
ในส่วนของแบงก์ชาติเองเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะมาพูดคุยว่าจะสามารถรองรับธุรกรรมตรงนี้ได้หรือไม่นะคะแบงก์ชาตินั้นก็ปฏิเสธในเรื่องนี้ส่วนคนไทยเองเนี่ยปริมาณการใช้มีมากไหมคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะคะเท่าที่ได้พูดคุยกับทางแบงก์ชาติแต่
อืม
ค่ะ
ว่าบางคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นธุรกรรมที่ผิดกฎหมายไหม
อืม
ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
อ่าสมมุติว่าไปซื้อตัว Bitcoin
อา
ก็ไม่ได้เรียกว่าจะมีค่าปรับหรืออะไรเพียงแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าแบงก์ชาติบอกว่ายังไม่ได้มีกฎหมายมารองรับในส่วนของการซื้อขาย
อืม
Bitcoin ตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เสมือนกับว่าไม่มีกฎหมายรองรับการใช้เงินตัวนี้เป็นสื่อกลางก็เป็นความเสี่ยงของเราเองที่ต้องรับผิดชอบเอาเองเนี่ยนะคะก็คือเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมเองนั้นต้องดูแลบริหารความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณปานตามากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เกาะกระแสแล้วค่ะถือว่าอินเทรนด์ในช่วงนี้เลยนะคะมาวางแผนการเงินการลงทุนกันในรอบวันรอบสัปดาห์แบบนี้กันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้เราสามคนนะคะพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ